วันนี้ทีวีพูจะพาท่านผู้ชมไปเติมเต็มชีวิตอิสระทุกไลฟ์สไตล์ กับคาราวานดาราเดินสายแนะนำบริการซิม ทรูมูฟ H แบบเติมเงินให้วันไม่มีหมด โดยมีศิลปิน AF เต่าและเปรี้ยวพ่วงด้วยพระเอกสุดหล่อนิววงศกร มาร่วมทำกิจกรรมแบบยกแก๊งพบปะแฟนๆกันอย่างใกล้ชิด บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
วันนี้เหมือนกับว่าได้มาแบบรับเลือกมาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจมากครับต้องขอขอบพระคุณนะครับผมทางผู้ใหญ่ทางทรูนะครับที่ให้โอกาสเราได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ครับผม
ก็ดีใจนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยเช่นกันนะคะ
ต้องมีไปทำกิจกรรมต่อด้วย
มีครับก็เดี๋ยวจะไปตาม
ใช่ค่ะ จะไปเดินขบวน
ใช่เดินขบวน
เชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เราก็กำลังจะออกเดินทางแล้ววันนี้ไปหลายที่ด้วยกันนะครับ ยังไงก็ติดตามแล้วกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง
แหมกิจกรรมดีๆ แบบนี้ นอกจากจะได้อัปเดตบริการดีๆ แล้ว ยังได้ใกล้ชิดกับเหล่าบรรดาซุปตาร์อีกด้วย ช่างคุ้มค่าจริงๆ นะคะ